ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ตัวร้ายพ่ายรัก บทที่ 17 และบทที่ 18 บทที่ 17 จางเซียนโกรธเคืองแม่นมเว่ยมาก แต่จำต้องระงับอารมณ์ยามอยู่ต่อหน้าบิดาจึงไม่กล่าวสิ่งใด เมื่อเย่จูหัวแผลงฤทธิ์นางจึงอดกลั้นไม่ไหวอีกต่อไป กล่าวสมทบอย่างเห็นชอบ นั่นสิ ท่านพ่อเจ้าคะ นางปรนนิบัติกวงเกอไม่ดีเลยสักนิด พวกเราไม่ต้องการนาง ข้าเห็นกวงเกอออกจะว่าง่ายและฉลาด ข้ากับจูเอ๋อดูแลเขาได้ หากมีอะไรไม่เข้าใจท่านแม่อยู่เรือนติดกันข้างๆนี้เอง ไว้ข้าไปขอคำชี้แนะจากท่านแม่ก็ได้เจ้าค่ะ เย่จูหัวสงบสติอารมณ์ลง แล้วก็นึกขึ้นได้ นางก้มหน้าถามความเห็นของเย่หมิงกวง กวงเกอ ต่อไปเจ้ามาอยู่กับพี่สาวนะ พี่สาวจะคอยดูแลเจ้าเอง ไม่เอาแม่นมเว่ยแล้วดีหรือไม่ อย่างไรเสียเด็กคนนี้ก็ยังเยาว์วัยเกินไป แม้แม่นมผู้นี้จะไม่ใช่คนดีแต่เป็นคนที่คอยดูแลเขามาตั้งแต่ยังเล็ก นางหวั่นใจว่าเขาอาจจะผูกพันกับอีกฝ่าย การบังคับให้ต้องพรากจากกันนั้นไม่ดีต่อกวงเกอสักเท่าไหร่ เย่จือหัว เตรียมใจไว้แล้วว่าเขาอาจจะปฏิเสธ หากเป็นเช่นนั้นนางย่อมต้องจำยอมให้แม่นมเว่ยตามไปดูแลสักระยะก่อน ทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป รอให้กวงเกอคุ้นเคยกับนางแล้วค่อยไล่แม่นมเว่ยไป แต่กลับกลายเป็นว่านางคิดมากไปเอง กวงเกอแหงนหน้ากลมๆที่เพื่อนคราบเลือดเต็มไปหมด พยักหน้าอย่างว่าง่าย ดีขอรับ เย่จูหัวตื่นเต้นดีใจอยู่ครู่หนึ่งแล้วผินหน้ามองผู้พิพากษาจาง เมื่อเด็กทั้งสามคนมีความเห็นตรงกัน ผู้พิพากษาจางเองก็ไม่ต้องการโต้เถียงกับพวกเขาเพียงเพราะบ่าวรับใช้คนเดียว จึงยิ้มพลางส่ายหน้าเอ่ยว่าตามใจพวกเจ้าเถอะ เมื่อได้รับอนุญาต เย่จูหัวกลับไปมองแม่นมเว่ยด้วยสายตารังเกียจ ได้ยินแล้วใช่หรือไม่ อย่าเดินตามพวกข้ามาอีก ไปปรนนิบัติคุณชายหยงของเจ้าเสีย สิ้นเสียงนางก็จูงเย่หมิงกวง เดินจากไป แม่นมเว่ยไม่กล้าขัดคำสั่งผู้พิพากษาจาง จึงยืนนิ่งอยู่ที่เดิมครู่หนึ่ง พอพวกเขาค่อยๆลับสายตาไป จึงเดินกลับไปอย่างไม่เต็มใจนัก หมาซื่อเห็นนางพลันขมวดคิ้ว เจ้ากลับมาทำไมอีก แม่นมเว่ยก้มหน้าลง นายหญิงรองเจ้าคะ ไม่รู้เหตุใดคุณหนูของพวกข้าอยู่ๆก็ร้ายกาจขึ้นมาเสียอย่างนั้น ยืนกรานไม่ให้ข้าติดตามไปด้วย นายท่านใหญ่ก็เข้าข้างนาง ข้าไม่กล้าขัดคำสั่งของนายท่านใหญ่จึงจำเป็น จะต้องกลับมาเจ้าค่ะ หมาซื่อไม่สบอารมณ์อย่างยิ่ง กล่าวตำหนินาง เช่นนี้กลับโทษว่าผู้อื่นร้ายกาจ ทั้งหมดไม่ใช่เพราะเจ้าหรอกหรือ จะพูดความจริงต่อหน้าพี่ชายใหญ่ ไปก็หมดเรื่อง ดันพูดจาเหลวไหลเล่นลิ้น ตลบตะแลง ถึงได้ทำให้เสียหน้าเช่นนี้ สาแก่ใจเจ้าแล้วหรือไม่เล่า จางสิงจื้อที่กำลังโมโหหิว รำคาญการโต้เถียงของพวกนางจึงออกมาไกลเกลี่ย พอได้แล้วพอได้แล้ว ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเสียหน่อย อีก2 วันค่อยไปรับกลับมาก็พอ ข้าดูแล้วเยหนูจู เพียงทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ นางกับกวงเกอไม่ใช่พี่น้องที่เกิดจากมารดาเดียวกัน เมื่อก่อนไม่เห็นถามไถ่อันใด คราวนี้จะไปเอาความอดทนมากมายที่ไหนมาดูแลเขา ไม่แน่ว่าอีก2 วัน ไม่ต้องให้เจ้าไปรับ นางก็รำคาญจนส่งเขากลับมาที่นี่ด้วยตัวเองแล้ว มาซื่อมองเขาอย่างไม่พอใจ ท่านก็พูดง่ายสิ หากไม่กลับมาจะทำอย่างไรเล่า เยหนูจูคนเดียวไม่เป็นอันใดหรอก แต่บัดนี้พี่ชายใหญ่เอ็นเอียงเข้าข้างนาง ถึงตอนนั้นท่านจะไปรับด้วยตนเองหรือ จางสิงจื้อตบหน้าอกตนเองและให้คำมั่น ข้าไปรับเองก็ได้ อย่าหาว่าข้าต่อว่าเจ้าเลยนะ เจ้าหนักขี้กังวลเกินเหตุ ยายหนูจูยังเป็นแค่เด็กคนหนึ่งเท่านั้น นางจะไปรู้วิธีเลี้ยงดูเด็กได้อย่างไร ถึงพี่ชายใหญ่จะเอ็นเอียงเข้าข้างนาง แต่ไม่มีทางปล่อยให้นางทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าหรอก อย่างไรเสีย เราก็เป็นคนเลี้ยงดูกวงเกอแน่นอน ไม่ต้องมาพูดเลย มาซื่ออดขัดเขาไม่ได้ ท่านก็พูดได้สิ คงลืมไปกระมังว่ามะรืน ท่านต้องไปส่งเฉียวโฉ กลับเมืองอิงเฉิง ข้าจะไปหวังพึ่งท่านได้อย่างไรเล่า เมื่อกล่าวถึงเรื่องนี้จางซิงจื้อ พลันหัวเราะแห่ๆน้องหญิงเจ้าคิดว่าเฉียวโฉจะได้ไปจริงๆหรือ เจ้ารู้จักวิธีการของมารดาเลี้ยงของพวกเราน้อยไปเสียแล้ว หมาซื่อเลิกคิ้วประหลาดใจ นี่ยังมีโอกาสพลิกกระดานอีกหรือ นางตกปากรับคำต่อหน้าทุกคนในครอบครัวไปแล้วไม่ใช่หรือ ถึงรับคำไปแล้วก็บิดพลิ้วได้ จางสิงจื้อส่ายหน้าเล็กน้อย เจ้าไม่เชื่อก็รอดูเถอะ รับรองว่าวันมะรืน เฉียวโฉไม่ไป แน่นอน ให้เฉียวโฉแกล้งป่วยหรือ เพียงชั่วขณะหมาซื่อก็คิดวิธีหนึ่ง ให้หูหยินผู้เฒ่าจางขึ้นมาได้ เห็นไหมเล่าเจ้าก็รู้นี่นา จางสิงจื้อเอ่ยกลั้วหัวเราะ เอาละไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าพวกเขาจะทำอันใด พวกเราแค่รออย่างใจเย็นกอบโกยเงินทองของเราต่อไปก็พอ เจ้าอย่าได้กังวลไปเลย ช้าสุดวันมะรืนข้ารับรองว่าจะนำตัวกวงเกอกลับมาให้ได้ เมื่อได้รับคำยืนยันเช่นนี้ หมาซื่อจึงเบาใจลงมองจางเหลียงยง ที่ยืนหลังค่อม อย่างไร้มาดด้านข้าง เอ่ยกับแม่นมเว่ย มัวมืออะไรอีกเล่า รีบพาเขาไปล้างหน้าล้างตากินอาหารเสีย อย่าเอาแต่ยืนบื้ออยู่ตรงนี้ ข้าเห็นแล้วหงุดหงิด แม่นมเว่ยรับคำแต่โดยดี นางเดินไปจูงมือจางเหลียงยง ขณะที่กำลังจะเดินออกจากห้องหมาซื่อพลันนึกขึ้นได้ก็เอ่ยตามหลังว่า ใช่ว่าเขาห้ามไม่ให้เจ้า ไปแล้วจะไม่เสนอหน้าไปเลย พรุ่งนี้เจ้าไปที่เรือนฝั่งตะวันออกอีกที อะไรที่ควรทำก็ต้องทำต่อไป แม่นมเว่ยตะลึงไปชั่วขณะหนึ่ง เห็นได้ชัดว่านางไม่เคยคิดเช่นนั้นมาก่อน ผ่านไปครู่หนึ่งจึงขานรับคำสั่ง เมื่อเห็นว่าหมาซื่อไม่มอบหมายงานอื่นอีกแล้ว จึงจูงมือจางเหลียงยงเดินจากไป หมาซื่อนวดขมับอยู่ภายในห้อง หันหน้าไปบ่นกับจางสิงจื้อ ท่านดูสิ พูดน้อยไปสักคำก็ไม่ได้เลย จางสิงจื้อยื่นศีรษะและทอดสายตามองออกไปด้านนอกครู่หนึ่ง เขามองด้วยความสงสัยว่าเหตุใด อาหารจึงยังไม่นำมาส่งอีก พลางพูดอย่างไม่ใส่ใจนัก อย่าเอาแต่โทษนางเลย ก่อนหน้านี้ไม่ใช่เจ้าหรือที่อยากซื้อใจนางมาเป็นพวก บัดนี้นางอยู่ฝ่ายเราแล้ว เจ้ากลับไม่พอใจซิอย่างนั้น หมาซื่อเดินหน่วยนาดออกจากห้อง มองไปยังแผ่นหลังของจางเหลียงยง คราแรก เริ่มที่ซื้อใจแม่นมเว่ยมาเป็นพวกเพราะอยากได้ เย่หมิงกวงมาอยู่ในมือ ไม่คิดเลยว่าจะซื้อใจแม่นมผู้นี้ได้สำเร็จจริงๆ ทว่าคนที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดกลับเป็นเจ้าเด็กที่เกิดจากสาวใช้นั่น ในช่วงที่จางเหลียงฮั่นของนางเกิดนั้นสถานะครอบครัวยังเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา อย่าว่าแต่แม่นมเลยแม้แต่บ่าวก็ยังไม่มีสักคน บัดนี้เจ้าเด็กนี่กลับได้เสวยสุขเช่นนี้ นี่เป็นสิ่งที่นางคิดแต่ในมุมของตนเอง แต่ไม่เคยคิดในมุมของแม่นมเว่ย สำหรับแม่นมเว่ยแล้ว นางเป็นเพียงแม่นมนอกจากดูแลเด็ก นางก็ทำอย่างอื่นไม่เป็น เมื่อทิ้งนายเก่ามาพึ่งพิงนายใหม่ ย่อมต้องการแสดงความจงรักภักดี นอกจากแสดงศักยภาพเพียงหนึ่งเดียวที่ตนมี นางยังสามารถทำอะไรได้อีกเล่า นอกจากจะประจบเอาใจจางเหลียงฮั่นซึ่งเป็นบุตรชายภรรยาเอกที่ได้รับความโปรดปรานมากกว่า แต่อายุของจางเหลียงฮั่นปาเข้าไป 17-18 ปีแล้ว ยังต้องการแม่นมเสียที่ไหน แม้นางอยากประจบเอาใจก็ทำไม่ได้อยู่ดี ภายในห้องข้างขนาดเล็ก เย่หมิงกวงล้างหน้าล้างตาแล้ว หมอดูบาดแผลทายาและพันแผลให้เรียบร้อย ก่อนปล่อยให้เย่จูหัว จูงมือไปกินข้าวที่เรือนใหญ่ซึ่งอยู่ติดกัน ตลอดครึ่งค่อนวันมานี้ มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างหิวโหยกันทั่วหน้า พออาหารจัดวางลงบนโต๊ะทุกคนต่างก็ไม่พูดไม่จา ตั้งหน้าตั้งตากินให้อิ่มท้องไว้ก่อน เมื่อกินอิ่มสาวใช้จึงเก็บถ้วยชามอาหารก่อนยกน้ำชามาให้ จางเสวียนถือถ้วยชาอยู่ในมือ พลางมองศีรษะของเด็กน้อยทั้งสองคน ที่มีผ้าพันรอบศีรษะข้างกายก็อดคำไม่ได้ ครั้งนี้พวกเจ้าสองพี่น้องน่าเห็นใจทั้งคู่ หวังว่าผ่านคราวเคราะห์นี้ไปแล้วจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นแทน เย่จือหัวชอบใจ ถ้อยคำ นางพยักหน้าเล็กน้อยด้วยสีหน้าจริงจัง ขอให้เป็นดั่งคำของพี่เซียนเจ้าค่ะ เย่หมิงกวงที่อยู่ข้างกาย เอ่ยไล่เลี่ยกัน ขอบคุณพี่เซียนขอรับ โต๊ะอาหารของเรือนจางเซียนไม่เคยครึกครื้นเช่นนี้มาก่อน แต่บัดนี้นางมีทั้งน้องชายน้องสาว ทำให้รู้สึกอิ่มเอมใจเป็นพิเศษ อยากจะเอื้อมมือไปลูบศีรษะของเด็กน้อยทั้งสองคน ทว่าเสียดายที่มีแผลอยู่ทั้งคู่ นางจึงจำต้องระงับความอยาก แล้วค่อยไปลูบในภายหลังแทน ก่อนเปลี่ยนเป็นเอื้อมมือไปหยิกพวงแก้มทั้งสองอย่างรวดเร็ว เด็กดี เอ๊ะ แก้มของกวงเกอเนื้อเยอะดีเหลือเกิน หยิกแล้วเต็มไม้เต็มมือ เดิมทีเย่จูหัวที่จู่โจมโดยไม่ทันตั้งตัว คิดจะขัดขืน แต่ถ้อยคำนั้นเบี่ยงเบนความสนใจของนางไป เย่จูหัวไปบีบแก้มของเย่หมิงกวงด้วยเช่นกัน เนื้อสัมผัสช่างคล้ายกับปุยฝ้าย บีบแล้วรู้สึกมันมือยิ่งนัก ทว่าปุยฝ้ายก้อนนี้มีขนาดใหญ่เหลือเกิน นางถอยหลังไปเล็กน้อย มองสำรวจใบหน้าของเย่หมิงกวงที่เช็ดล้างสะอาดแล้ว เห็นเพียงเครื่องหน้าที่ดูสมส่วนใช้ได้ จะบอกว่ารูปโฉมงามหรืออัปลักษณ์นั้นพูดได้ไม่เต็มปาก เด็กๆเจ้าเนื้อหน่อยก็น่ารักดี แต่หากอ้วนมากเกินไปจะไม่น่ารักแล้ว เนื้อของเขามีเยอะเกินกว่าที่ควรจะมี องค์ประกอบบนใบหน้าล้วนถูกบดบังด้วยส่วนเนื้อ ที่เกิน อย่าว่าแต่นี่คือน้องชายที่ได้มากลางคันอย่างไม่คาดคิดเลย ต่อให้เป็นน้องชายแท้ๆที่เติบโตมาด้วยกัน ถ้าอ้วนถึงเพียงนี้เย่จือหัวก็ยากจะชมว่าดีได้ นางพยายามนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ขณะที่กินข้าวอยู่ ตอนนั้นนางหิวมาก ช่วงแรกนางหันมามองเย่หมิงกวง อยู่ทีสองที เห็นเขาไม่ต้องมีสาวใช้ป้อน สามารถจับตะเกียบกินอาหารเองได้อย่างคล่องแคล่ว นางจึงตั้งหน้าตั้งตากินของนางไป คลับคล้ายคลับคลาว่าเห็นเขาเติมข้าวด้วย กวงเกอ ก่อนหน้านี้เจ้ากินข้าวไปกี่ชามหรือ เย่หมิงกวงเป็นเด็กฉลาดที่นับเลขเป็น ขอชู3นิ้วป้อมๆขึ้นมา3ชามขอรับ อายุน้อยกว่าตนเองกึ่งหนึ่ง แต่กินข้าวเป็น3เท่าของตน เย่จูหัวหมดคำจะพูด กินเยอะเช่นนี้ไม่อ้วนก็แปลกแล้ว นางเอื้อมมือไปบีบไหล่เล็กๆ ทว่าหนาวกว่าไหล่นางของเย่หมิงกวง ทำให้ตัดสินใจได้ทันทีต้องให้เย่หมิงกวงลดความอ้วนแล้ว อาศัยตอนที่เขาอายุยังน้อย รีบทำให้ลดกลับมาตามเกณฑ์ปกติให้ได้ เย่หมิงกวงไม่รู้ว่าพี่สาวของเขากำลังมีความคิดที่น่ากลัวเช่นไร สัมผัสได้เพียงการบีบของเย่จือหัวที่ทำให้รู้สึกจักกะจี้ เขาอดทนได้เพียงประเดี๋ยวเดียวก็ทนต่อไปไม่ไหวจึงหัวเราะคิกคัก แล้วเอี้ยวตัวไปด้านข้างเพื่อหลบหลีก ด้านข้างของเขาคือผู้พิพากษาจาง หลังจากเขาคลี่คลายปัญหาหน้าปวดหัวที่สุด จบลงเรียบร้อยพลันรู้สึกผ่อนคลายลงกว่าปกติ เขามองเด็ก3คนพูดคุยกัน เมื่อเย่หมิงกวง พิงมาจึงเอื้อมมือลูบศีรษะของอีกฝ่ายเล็กน้อย ก่อนลุกขึ้นยืนเอ่ยว่าพวกเจ้าดูแลกวงเกอกันดีๆ ข้าจะไปห้องหนังสือแล้ว จางเซียนเอ่ย ท่านพ่อไปทำธุระเถิดเจ้าค่ะ นางกล่าวแล้วลุกขึ้นนำ เย่จูหัวและเย่หมิงกวงยืนขึ้นตาม เพื่อเป็นการส่งเขา เมื่อผู้พิพากษาจางไปถึงส่วนหน้าของจวนเขาไม่ได้เข้าไปในห้องหนังสือ แต่เข้าไปในห้องด้านข้างที่อยู่ติดกันแทน ประตูห้องปิดไว้อย่างแน่นหนา หน้าประตูมีม้านั่งตัวยาววางขวางไว้ บนม้านั่งมีชายวัยกลางคนที่เป็นผู้ดูแลจวน นั่งสับพงกอยู่ หากเย่จูหัวเห็นเขาจะต้องจำได้แน่นอน ชายผู้นี้คือพ่อบ้านใหญ่แห่งจวนสกุลจาง สกุลหลี่ นามเฉียนเป็นผู้ได้รับมอบหมายให้นำโลงศพไปฝังไว้ในวันที่นางข้ามมิติมา และยังเป็นบ่าวคนสนิทที่ผู้พิพากษาจางไว้ใจที่สุดในบรรดาบ่าวจวนสกุลจางด้วยกันเขาเป็นคนเดียวที่รู้ตื้นลึกหนาบางเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เย่จือหัวถูกวางยาพิษมากที่สุดได้ยินเสียงฝีเท้าแว่วมาหลี่เฉียนรีบลืมตายกม้านั่งตัวยาวออกทันทีก่อนโค้งตัวคารวะผู้พิพากษาจางนายท่านมาแล้วหรือขอรับผู้พิพากษาจางส่งเสียงอื้อหนึ่งครั้งเปิดประตูหลี่เฉียนคลำหยิบกุญแจที่เอวไขกุญแจออกพอเปิดประตูก็ถอยไปยืนอยู่ดูลาดเลาที่ประตูด้านข้างเรือนอย่างรู้หน้าที่ห้องนี้ถูกใช้เป็นทั้งห้องเตรียมน้ำชาและห้องพักของบ่าวยามที่มีแขกมาเยือนภายในห้องมีเครื่องเรือนไม่มากมีเพียงตู้เสื้อผ้าหนึ่งหลังโต๊ะเก้าอี้หนึ่งชุดอุปกรณ์เครื่องอาบน้ำหนึ่งชุด เตียงนอนหนึ่งหลัง และปั้นชาหนึ่งใบเท่านั้นยามนี้มีคนอยู่บนเตียงหนึ่งคนนั่งก้มหน้าหลังงอสีหน้าท่าทางไร้ชีวิตชีวาเหมือนใกล้ตายแต่เมื่อได้ยินเสียงเปิดประตูก็เงยหน้าใบหน้าสีเหลืองปรากฏให้เห็นเต็มตาเขาถลึงตาจ้องมองอยู่ครู่หนึ่งไม่เห็นว่าผู้ที่เข้ามาคือผู้พิพากษาจางก็มีท่าทางราวกับถูกใครผลักจากด้านหลังอย่างแรงลำตัวของเขาเอนไปด้านหน้าก่อนจะล้มขมำกับพื้นเสียงดังตุบทำให้ละอองฝุ่นลอยฟุ้งขึ้นมารอบกายนายท่านใหญ่ขอรับบ่าวผิดไปแล้วบ่าวไม่กล้าทำอีกแล้วขอรับวอนนายท่านใหญ่โปรดเมตตาอภัยให้บ่าวด้วยเถิดขอรับจบบทที่17ค่ะ บทที่18ผู้พิพากษาจางเดินเข้าไปทิ้งตัวนั่งลงบนเก้าอี้แล้วเอ่ยเสียงเรียบลุกขึ้นเถอะคนที่ถูกขังผู้นี้คือบ่าวรับใช้ข้างกายของผู้พิพากษาจางนามสีมั่วพิเสียนจีถูกขโมยภายใต้การดูแลของเขาไม่ว่าอย่างไรเขาย่อมไม่อาจรอดพ้นความผิดฐานละเลยหน้าที่หลังจากผู้พิพากษาจางสอบสวนเขาเสร็จแล้วก็ขังเขาเอาไว้จนถึงตอนนี้พอจัดการปัญหาเรียบร้อยแล้วจึงมาเพื่อจัดการกับเขาต่อสีมั่วยืดหลังขึ้นเล็กน้อยทว่าไม่กล้าลุกเพียงเปลี่ยนท่าให้อยู่ในท่าคุกเข่าผู้พิพากษาจางไม่ได้บังคับเขาไม่จำเป็นจะต้องทำเช่นนี้เจ้าติดตามข้ามาหลายปีขยันขันแข็งมาโดยตลอดคราวนี้ถือว่าผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจเจ้าเองก็โดนขังมาหลายวันแล้วน่าจะได้รับบทเรียนแล้วเขากล่าวเสียงนุ่มนวลเป็นมิตรยิ่งไร้ซึ่งความโกรธเคืองแต่เมื่อสีมั่วฟังแล้ว กลับประหลาดใจเป็นอย่างมากขนมตัวลงกับพื้นอีกครั้งขยับแขนสองข้างกลานไปข้างหน้าสองก้าว เอ่ยพลางสะอื้นให้นายท่านใหญ่บ่าวผิดไปแล้ว ขอนายท่านใหญ่โปรดลงโทษบ่าวสถานหนักเถิดขอรับจะลงโทษอย่างไรก็ได้ขอเพียงนายท่านใหญ่อย่าขับไล่บ่าวไปก็พอต่อให้โบยจนขาหักบ่าวก็จะไม่บ่นสักคำเลยขอรับเขาติดตามผู้พิพากษาจางมาตั้งแต่ยังเด็กรู้จักนิสัยของเจ้านายเป็นอย่างดีหากผู้พิพากษาจางสั่งโบยเขา10 กว่าทีกลับเป็นสิ่งที่ดีเพราะนั่นเป็นการ เพียงการเจ็บทางกายทนไปสักพักช่วงหนึ่งให้เรื่องผ่านพ้นไปก็พอแล้วแต่การที่ผู้พิพากษาจางไม่ทำอะไรเลยและยังกล่าวด้วยน้ำเสียงเช่นนี้ก็นับว่าน่ากลัวยิ่งนัก เนื่องด้วยผู้ที่มีการศึกษาเฉกเช่นผู้พิพากษาจางนั้นมักบ่มเพาะอุปนิสัยให้สุขุมลุ่มลึกอยู่เสมอยิ่งยามที่เขาต้องการตัดสายสัมพันธ์กับผู้ใดแล้วมักไม่แสดงออกทางสีหน้าในเมื่อต้องการตัดสายสัมพันธ์ กันแล้วไหนเลยจะมัวเสียเวลาใส่อารมณ์อีกการทำเช่นนี้ถือเป็นการควบคุมอารมณ์ของตนเองเพื่อไม่ให้กล่าววาจาร้ายกาจออกมาซึ่งลดโอกาสการสร้างปมแค้นต่อกันได้ด้วย ผู้พิพากษาจางยังคงมีท่าทีดังเดิมในเมื่อเจ้าสำนึกผิดแล้วหลังจากนี้คงเข้าใจอะไรมากขึ้นฉะนั้นข้ายิ่งไม่จำเป็นต้องลงโทษข้าให้เวลาเจ้าเก็บสัมภาระครึ่งวันแต่ต่อนนี้ไป จะดีจะร้ายก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเองลางสังหรณ์ของสีมั่วกลายเป็นจริงอารมณ์ของเขาพลุ่งพล่านอยากกอดขาผู้พิพากษาจางและขอร้องอ้อนวอน แต่หลายวันที่ผ่านมานี้เขาได้กินอาหารเพียงวันละมื้อเท่านั้นร่างกายอ่อนแออยู่เป็นทุนเดิมยิ่งได้ฟังข่าวร้ายถาโถมเข้ามาคราวนี้แม้จะคลานยังคลานไม่ไหวทำได้เพียงฟุบร้องไห้กับพื้นนายท่านใหญ่ขอรับอย่าขับไล่บ่าวไปเลยขอรับบ่าวรู้ว่าเรื่องนี้ล้วนเป็นความผิดของบ่าวบ่าวสะเพร่าไม่สมควรหลุดปากกับอินซิ่วแต่บ่าวไม่ได้ตั้งใจจริงๆตอนนั้นนางบุกเข้าไปในห้องหนังสือให้ได้นางเป็นสาวใช้ของฮูหยินผู้เฒ่าบ่าวไม่กล้าผลักไสนางรุนแรงและไม่รู้จะทำอย่างไรจริงๆจึงบอกไปว่านายท่านมีของสำคัญเก็บไว้ในห้องหนังสือให้นางเข้าไปไม่ได้ใครจะไปรู้ว่านางกลับไปรายงานนายท่านสามนายท่านสามอยู่บ้านจนเบื่อหน่ายจึงนึกสนุกมาหาเรื่องบ่าวบีบบังคับให้บ่าวบอกว่าเป็นของสำคัญอันใดบ่าวแกล้งตอบไปมั่วๆหลายอย่างแต่เขาก็ไม่เชื่อจนบ่าวเกือบปัสสาวะรดกางเกงบ่าวนึกว่านายท่านสามทำไปเพราะอยากรู้อยากเห็นเท่านั้นคงไม่กล้าแตะต้องข้าวของของนายท่านใหญ่จริงๆนึกไม่ถึงว่าจะเป็นการทำร้ายคุณหนูจูไปได้บ่าวไม่เคยมีความคิดทำร้ายผู้ใดเลยจริงๆนะขอรับหากบ่าวคิดเช่นนั้นขอให้ถูกสายฟ้าห้าสายผ่าลงกลางศีรษะไม่ได้ผุดได้เกิดอีกผู้พิพากษาจางรับฟังเขาโดยไม่กล่าวสิ่งใดเขาได้ฟังเรื่องราวพวกนี้ตั้งแต่ที่สอบสวนครั้งแรกแล้วทั้งตัดสินใจเรียบร้อยว่าจะขับไล่สีมั่วออกจากจวนจึงให้เวลาอีกฝ่ายได้ระบายความในใจเป็นครั้งสุดท้ายอย่างไม่ถือสาหาความดังนั้นพออีกฝ่ายร้องไห้และเล่าทุกอย่างจนจบค่อยเอ่ยข้ารู้ว่าเจ้าไม่ได้คิดร้ายผู้ใดแต่ความตื่นตัวในการเฝ้าระวังของเจ้าน้อยเกินไปข้าเคยกำชับกับเจ้าแล้วว่า 1. ปิดปากให้สนิท 2. ห้ามปล่อยให้ผู้ใดเข้าห้องหนังสือเด็ดขาดแต่เจ้าทำไม่ได้สักข้อครั้งนี้เป็นเพราะหลานสาวของข้าดวงแข็งปัญหาจึงนับว่ายังอยู่ในจุดที่แก้ไขได้แต่ครั้งหน้าเล่าสีมั่วรีบเอ่ยนายท่านใหญ่โปรดให้โอกาสบ่าวอีกสักครั้งจะไม่มีครั้งหน้าอีกแล้วไม่ว่านายท่านใหญ่จะมอบหมายงานใดบ่าวจะทำตามโดยไม่ปลิดพลิ้วจะไม่สนใจคำผู้อื่นอีกขอรับ ผู้พิพากษาจางส่ายหน้าเล็กน้อย ข้าสั่งการไปแล้วว่าจะส่งคุณหนูรองกับอินซิ่วไปยังเรือนที่ชนบท ข้าถึงกับให้พวกนางไป แต่ปล่อยให้เจ้าอยู่ต่อหรือ นี่เป็นเหตุผลเช่นไรกัน ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว เจ้าไปเสียเถอะ ข้าจะไปที่ศาลาว่าการเพื่อลบรายชื่อของเจ้าออกจากการเป็นทาส นับแต่นี้ไปเจ้าเป็นอิสระ ไม่ว่าจะทำอาชีพอันใดก็อย่าได้ไปอยู่ในจวนขุนนางอีก ด้วยอุปนิสัยของเจ้านั้น ไม่เหมาะ หากก่อเรื่องซ้ำอาจจะไม่โชคดีอย่างวันนี้ เขาผู้เป็นนายท่านใหญ่ของจวนกล่าวถ้อยคำเหล่านี้กับบ่าวรับใช้ก็ถือว่าเป็นความเมตตากรุณาอย่างที่สุดแล้ว สีมั่วอยากแย้ง แต่คิดหาคำโต้แย้งไม่ออก จึงได้แต่ขอร้องอ้อนวอนทว่าผู้พิพากษาจางไม่สนใจเขา เพียงเดินออกจากประตู มอบหมายให้หลี่เฉียนจัดการต่อโดยอนุญาตให้สีมั่วได้กินข้าวจนอิ่มก่อนสักมื้อ คอยช่วยกันเก็บข้าวของสัมภาระ และจะต้องให้ออกไปก่อนฟ้ามืด สีมั่วไม่อยากไปแม้แต่น้อยทว่าเขาไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเรื่องนี้ หลี่เฉียนทั้งข่มขู่ทั้งพูดเกลี้ยกล่อม ก่อนดวงอาทิตย์ตกดินก็รีบจัดการพาตัวเขาไปทางประตูหลัง แต่สีมั่วยังคงคาดหวังว่ายังมีโอกาสเพียงเสี้ยวกระผีก ที่เหลือคุกเข่าขอร้องอย่างไม่ยอมถอดใจ หลี่เฉียนจับแขนของเขาแล้วดึงตัวขึ้นมา ฝืนยิ้มเอ่ย สีมั่วเป็นคนต้องรู้จักพอ ลองนึกถึงความผิดที่เจ้ากระทำลงไปดู หากเป็นจวนอื่นแม้แต่สั่งโบยเจ้าจนตาย ก็ไม่ถือว่าเป็นความผิด แต่นายท่านใหญ่ของเรามีเมตตาปล่อยให้เจ้าจากไปพร้อมร่างกายสมบูรณ์พร้อม เจ้ายังมีอะไรไม่พอใจอีกหรือ สีมั่วเอ่ยพลางร้องไห้ ท่านลุงหลี่ ข้ารู้ว่าข้าทำความผิดเอาไว้ใหญ่หลวง แต่ต่อไปข้าจะปรับปรุงแก้ไขแน่นอน ขอร้องละ ช่วยพูดกับนายท่านใหญ่ให้ข้าด้วย ขอเพียงไม่ไล่ข้าไป จะให้ข้าทำอะไรก็ยอม ทันใดนั้นสีมั่วรู้สึกเหมือนมีเห็นงานศพผ่านไปทางหางตา เขาขยี้ตาก่อนเงยหน้า เห็นแผ่นหลังของชายหนุ่มกำลังจะเดินเข้าประตู เขาตื่นเต้นดีใจขึ้นมาเหมือนเห็นความหวังสุดท้าย อยู่ตรงหน้าจึงพุ่งตัวเข้าไปหานายท่านสามนายท่านสามขอรับ ขอร้องละช่วยข้าด้วยขอรับ จางซิงเหวินที่ถูกกอดขาไว้จึงจำเป็นจะต้องหยุดฝีเท้าลง และหมุนตัวกลับมาใบหน้าหล่อๆก็มองเบื้องล่างราวกับเพิ่งจะเห็นอีกฝ่าย สีมั่วหรือ นี่มันเรื่องอันใดกัน เขายกขาขึ้นเตะสะบัดสะบัด ปล่อยข้ามีอะไรก็พูดกันดีๆเหตุใด จึงทำเช่นนี้ดูได้ที่ไหน สีมั่วกลัวอีกฝ่ายจะหนีจึงกอดเอาไว้แน่น ไม่กล้าปล่อย ขอร้องไห้เอ่ยนายท่านสามนายท่านใหญ่จะขับไล่บ่าวออกจากจวน ท่านช่วยพูดกับนายท่านใหญ่ให้ยกโทษให้บ่าวด้วยขอรับ อย่าขับไล่บ่าวเลย บ่าวสำนึกผิดแล้วสำนึกผิดแล้วจริงๆขอรับ จางซิงเหวินถามอย่างฉุนเฉียว ระคนประหลาดใจ เอ๊ะ เหตุใดพี่ใหญ่ต้องขับไล่เจ้าไปด้วยเล่า ครั้งนี้สีมั่วระวังตัวกว่าเคย มองซ้ายมองขวา เห็นในตรอกซอยไร้ผู้คน จึงพูดออกมา แต่ก็พูดอย่างคลุมเครือ ไม่กล้าบอกออกไปตรงๆ นายท่านสามยังไม่รู้เรื่องหรือขอรับ ก็เรื่องที่บ่าวบอกกับนายท่านสามอย่างไรเล่านายท่านใหญ่ไม่พอใจที่บ่าวปากเปราะ จึงไม่ยอมให้บ่าวอยู่ที่จวนต่อ นายท่านสามโปรดเมตตาด้วย เห็นแก่ที่บ่าวทำเพื่อท่านช่วยบ่าวด้วยเถอะขอรับ บ่าวจะจดจำบุญคุณใหญ่หลวงนี้ของนายท่านสามอย่างแน่นอนขอรับ จางซิงเหวินยกมุมปากเผยยิ้มออกมา บอกข้าเรื่องอะไรกัน แล้วอย่างเรื่องโน้นเรื่องนี้อีก ข้าไม่เข้าใจว่าเจ้ากำลังพูดเรื่องอันใด ข้าไม่เห็นรู้เรื่องที่เจ้าทำไว้จนพี่ชายใหญ่โกรธเคืองเลย สีมั่วเบิกตาโตถลึงตาใส่เขานายท่านสามท่านไม่ยอมรับหรือ ข้าต้องยอมรับอันใด จางซิงเหวินทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น มองไปทางหลี่เฉียน สีมั่วเป็นอันใดไป ข้าว่าเขาเหมือนจะเสียสติไปแล้วกระมัง เจ้าก็อย่าไปสร้างความลำบากใจให้เขาเลย ในเมื่อพี่ชายใหญ่บอกให้เขาไปก็ให้เขาจากไปดีๆเถอะ หลี่เฉียนยิ้มเล็กน้อยนายท่านสามพูดถูกแล้ว ข้าไม่ได้ทำให้เขาลำบากอันใดเลยขอรับ นี่ก็พูดด้วยดีๆเกลี้ยกล่อมให้เขายอมไปอยู่ขอรับ กล่าวจบก็เดินขึ้นหน้า ดึงตัวสีมั่ว ได้ยินแล้วนะ เจ้าทำงานที่ได้รับมอบหมายพลาดเอง ต้องยอมรับความผิด ไปกระชากลากดึงผู้อื่นมามีประโยชน์อันใดเล่า สีมั่วยังคงพยายามดิ้นรน แต่ไหนเลยจะสู้แรงของหลี่เฉียนได้ เพราะเขาถูกปิดปากลากตัวออกมาจางซิงเหวินจึงเดินจากไปและไม่หันกลับมามองอีก ทำราวกับสลัดกิ่งสกปรกพ้นตัวแล้วก็มีปาน สีมั่วจ้องมองแผ่นหลังของจางซิงเหวินด้วยสายตาโกรธเคือง จนลูกตาแทบจะหลุดออกมา ยามนี้หลี่เฉียนทอดถอนใจไปหนึ่งครั้ง ปล่อยมือที่ปิดปากเขาอยู่แล้วกระซิบว่า ข้าขอแนะนำเจ้านะ จากไปเองแต่โดยดีเถอะ จะหวังอันใดกับคนอย่างนายท่านสาม สีมั่วหันมามองเขา ในตาแดงก่ำ ท่านลุงหลี่ข้าไม่ได้โกรธนายท่านสามบังคับให้ข้าพูดจริงๆ และข้าบอกกับนายท่านสามเพียงคนเดียวเท่านั้น หลี่เฉียนพยักหน้าเล็กน้อย ข้าเชื่อเจ้า แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นจะไปมีประโยชน์อันใด แม้เจ้าไม่พอใจเพียงใด แต่นั่นเป็นพี่น้องของนายท่านใหญ่ ข้าเปิดอกกับเจ้าเลยก็แล้วกันเขาลดเสียงเบาลงยิ่งกว่าเดิม จนเกือบจะกลายเป็นเสียงกระซิบ เรื่องของคุณหนูจูแม้จะบอกว่าคนที่ลงมือคือคุณหนูเล็กก็ไม่ผิดทว่านายท่านสามยุยงอยู่เบื้องหลังหรือไม่ และนายท่านสามมีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยเพียงใด เจ้าคิดว่านายท่านใหญ่ไม่สงสัยหรือ แต่จะให้ทำอย่างไรได้เล่า ในเมื่อนายท่านใหญ่ไม่สามารถสืบได้เพราะหากสืบได้ความว่าทั้งบุตรชายและบุตรสาวของฮูหยินผู้เฒ่าล้วนมีส่วนเกี่ยวพันด้วยจริง เจ้าลองคิดดูว่าจะทำให้นางคลุ้มคลั่งหรือไม่ แม้เป็นขุนนางมือสะอาดก็ยากจะจัดการเรื่องราวภายในครอบครัวของตน ไม่ว่าในท่านใหญ่จะเก่งกาจเพียงใดยามอยู่ข้างนอก แต่เมื่อกลับถึงจวนก็ทำได้เพียงลืมตาข้างหนึ่ง หลับตาข้างหนึ่งเท่านั้น สีมั่วได้ฟังก็ตะลึงงัน สักพักใหญ่จึงร้องไห้สะอึกสะอื้นเอ่ยว่า เช่นนั้นจึงโยนความผิดให้ข้าเป็นคนรับแทนหรือ หลี่เฉียนเริ่มหงุดหงิดก่อนจะจูบปากและตบศีรษะอีกฝ่าย เจ้ายังมีหน้ามาบอกว่าถูกโยนความผิดอีกหรือ หากไม่ใช่เพราะเจ้าปิดปากไม่แน่น คงไม่เกิดเรื่องเช่นนี้ พอพอ เจ้ายอมไปแต่โดยดีเถอะ อย่าอยู่ตรงนี้ให้วุ่นวายเลย นิสัยของนายท่านใหญ่เป็นอย่างไร ใช่ว่าเจ้าจะไม่รู้ ดันทุรังไปก็เท่านั้น และขู่เขาอีกว่า หากยังไม่ไปอีกฟ้ามืดเมื่อไร ระวังจะถูกทหารลาดตระเวนจนจับไปเพราะว่านึกว่าเจ้าเป็นขโมย เช่นนั้น อย่าหวังว่าจะมีคนไปไถ่ตัวเชียว ประโยคสุดท้ายนั้นได้ผลดียิ่งนัก สีมั่วลุกขึ้นช้าๆ หลี่เฉียนยัดห่อผ้าใส่อกของเขา ไปเสีย ถึงอย่างไรก็เคยเป็นนายบ่าวกัน เจ้าไม่มาสร้างปัญหาให้นายท่านใหญ่เพิ่ม และยอมจากไปแต่โดยดีเช่นนี้ก็ถือเป็นการจากกันด้วยดี ต่อไปเมื่อเกิดปัญหากับเจ้า ไม่แน่ว่ายังพอจะมาขอความช่วยเหลือจากนายท่านใหญ่ได้บ้าง หากยังสร้างความวุ่นวายไม่หยุด ต่อไปแม้แต่เพียงขอเข้าพบก็ยังยาก เจ้าคิดดูเองเถอะ ที่ข้าบอกถูกต้องหรือไม่ สีมั่วปาดน้ำตาและส่งเสียงอื้อในลำคอหนึ่งครั้ง หลี่เฉียนเอ่ยอีกว่า นายท่านใหญ่ดีต่อเจ้าเสมอมา เมื่อเจ้าออกไปแล้วก็ลืมเรื่องราวภายในจวนแห่งนี้เสียให้หมด ห้ามออกไปบอกกับผู้ใด แล้วอย่าได้เคียดแค้นนายท่านสามเลย แค้นไปก็เปล่าประโยชน์ ต่อไปเจ้าจงใช้ชีวิตให้ดี หางานการทำเสีย แล้วแต่งภรรยาสักคนสร้างครอบครัว ประเดี๋ยวทุกสิ่งจะดีขึ้นเอง ที่ข้าพูดทั้งหมดเพราะหวังดีกับเจ้า เจ้าเข้าใจหรือไม่ สีมั่วเอ่ยเสียงอู้อี้ขึ้นจมูกหนักมาก เข้าใจแล้วขอรับ ท่านลุงหลี่วางใจได้ แม้นายท่านใหญ่ไล่ข้าออกไป แต่ไม่ได้สั่งโบยข้าแม้แต่ไม้เดียว ทั้งยังอนุญาตให้ข้าเก็บสัมภาระอีก ข้ารู้ว่าอะไรควรไม่ควร รับรองว่าจะไม่แพร่งพราย เรื่องของนายท่านใหญ่และจะไม่สร้างปัญหาให้วุ่นวายใจแน่นอนขอรับ หลี่เฉียนพยักหน้าพึงพอใจ ดี รีบไปเสียเถอะ ยามนี้ท้องฟ้ายังไม่ทันมืดดี รีบไปหาที่พักแรมเสีย เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วสีมั่วรู้ดีว่าไม่อาจแก้ไขอะไรได้อีก ขอสูดจมูกฟุดฟิต หอบห่อผ้าสัมภาระแล้วก้าวเดินจากไป และหันกลับมามองอย่างอาลัยอาวรณ์เป็นระยะ เมื่อพ้นจากตรอกตรงนั้นแล้วเขาหันหน้ากลับไปมอง จวนที่จากมาอีกครั้ง ค่อยๆขบกรามจนแน่น เขาไม่แค้นนายท่านใหญ่ของตน แต่เขาแค้นเคืองนายท่านสาม แค้นเป็นที่สุด ปัญหานี้ยังไม่จบแน่ จบบทที่ 18 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ